ถุงเงินทองคำวันนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากทำให้ผู้ซื้อและผู้ขายต้องปรับกลยุทธ์ แต่ที่น่าสนใจคือการที่ดัชนีเงินดอลลาร์ DXY ยังคงอยู่ในระดับ 98.4 หน่วยแม้จะเคยต่ำสุดถึง 97.23 หน่วยเมื่อวันพุธขณะที่อัตราดอกเบี้ยพันธบัตรสหรัฐ 10 ปีเพิ่มขึ้นไปที่ 4.18% จาก 4.10% เมื่อวันก่อนนี้คือสัญญาณที่แสดงถึงความไม่แน่นอนของนโยบายเศรษฐกิจสหรัฐที่อาจส่งผลต่อราคาทองคำในระยะยาว กราฟแท่งตลาดทองคำโลกเคลื่อนไหวอยู่ในช่วงระหว่างแนวรับและแนวต้านโดยนักวิเคราะห์จากเวสฟาโกระบุว่า GDP สหรัฐครั้งที่ 3 บ่งชี้ถึงความแข็งแกร่งของเศรษฐกิจในช่วงครึ่งแรกของปีแม้จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงทางการค้าที่ยังไม่ชัดเจน ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนถกเถียงว่าจะส่งผลเชิงบวกหรือลบต่อตลาดทองคำอย่างไร ยิงธนูเข้ากลางเป้าสำหรับผู้ลงทุนควรใช้กลยุทธ์สะสมเมื่อราคาทองโลกอยู่ที่แนวรับ 3,735 ดอลลาร์ และหากราคาขึ้นทดสอบแนวต้าน 3,760 ดอลลาร์ให้ขายทำกำไร แต่หากหลุดแนวรับ 3,725 ดอลลาร์ควรขายตัดขาดทุนก่อนขณะที่ทองในประเทศมีแนวโน้มขึ้นเนื่องจากเงินบาทอ่อนค่าต่อเนื่องแนะนำเข้าซื้อที่แนวรับ 57,000 บาท และขายทำกำไรที่ 57,250 บาท หากหลุดแนวรับ 56,900 บาทควรตัดขาดทุนทันที หมุดติดกระดาษหัวเหลี่ยมสรุปราคาทองคำวันที่ 26 กันยายน 2568 ทองแท่ง รับซื้อ 57,100 บาท ขายออก 57,200 บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อ 55,955.56 บาท ขายออก 58,000 บาท ป้ายเตือนแต่ที่น่าสนใจคือผู้ลงทุนหลายรายอาจตั้งคำถามว่าความคาดการณ์ของ FedWatch ที่คาดว่าเฟดจะลดดอกเบี้ย 0.25% ในเดือนตุลาคมและธันวาคมจริงหรือไม่ คุณคิดว่าเฟดจะทำตามคาดการณ์นี้หรือไม่ โปรดแสดงความคิดเห็นในคอมเมนต์เพื่อให้เราได้รับแรงบันดาลใจในการวิเคราะห์ต่อไป สัญลักษณ์การเชื่อมโยงอ่านข่าวเพิ่มเติม สรุปราคาทองคำ 25 กันยายน 2568 https://www.tips.or.th/news/content/356936 ราคาทองคำ 24 กันยายน 2568 https://www.tips.or.th/news/content/356895